สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lion Camper Thailand นะคะ วันนี้นะคะชมพู่มีส่งงานตัวตู้ Camper Truck นะคะ บนรถกระบะ 4 ประตู รถ Isuzu 4 ประตูนะคะ ลูกค้าเดินทางไกลมาจากจังหวัดภูเก็ตเลย คือวันนี้ชมพู่ส่งตู้ เตรียมส่งตู้ให้ลูกค้า ลูกค้ามารับตู้วันนี้แล้วนะคะ ตู้คันนี้จะไม่ได้กรุใน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ห้องให้พี่เลย
ตู้รถกระบะ 4 ประตูคันนี้เลยนะคะ จะเป็นรถ Isuzu 4 Wheel 4 ประตูนะคะ ตู้ Camper Truck อันนี้จะเป็นตู้ Camper Truck ที่เป็นด้านข้างเป็นหน้าต่างบานปีกนกและบานสไลด์นะคะ บานปีกนกแบบนี้สามารถเปิดได้ทั้งบานได้เลยนะคะ ทั้งบานได้เลยหรือว่าจะเปิดเป็นแค่บานสไลด์อย่างเดียวก็ได้
เปิดแค่บานสไลด์ตรงนี้ก็ได้
ใช่ บานสไลด์ตัวนี้มันจะมีมุ้งด้วย
ใช่ มา
ทั้งซ้ายและขวาก็คือเหมือนกันหมดเลยนะคะ ทั้งสองด้าน หน้าต่างแบบนี้เลย สองด้านแบบนี้เลยนะคะ ส่วนประตูด้านท้ายนะคะ คันนี้ลูกค้า request มาว่าขอประตูแค่ถึงแค่ขอบวางขอบกระบะนะคะ เปิดเป็นแบบปีกนก แล้วก็เพิ่มช่องมองกระจกมองหลังด้วยนะคะ นี่ก็คือเปิดได้เลย
คันนี้ไม่ได้บิวใน
ใช่ คันนี้ไม่ได้บิ้วในแต่ว่าลูกค้าติดแอร์
ติดแอร์แล้วก็แบตระบบไฟ 24 โวลต์นะครับ
แล้วก็
314 แอมป์ครบชุด
ค่ะ
กล่องสามารถยกได้
แบตเตอรี่พร้อมกล่อง ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนยกขึ้นกันครับ เปิดไฟก่อนมันมืด โอเค
ด้านนี้นะคะเราก็จะมีหน้าต่างให้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 เพราะว่า
1 2 3 4 5 5 บานนะครับ
ที่เป็น5บานปกติเราจะมีให้ข้างละ2บาน แต่ว่าด้านหน้าค่ะที่มีก็คือของตรงหัวตู้ลูกค้ามีกล่องเก็บของด้วย เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกทีนึง
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู
เตียงก่อน
เตียงนะครับ ตัวนี้ ดึงออกมาได้เกือบสุดเลยนะครับ นี่เลยที่ผมทำตำหนิไว้
ใช่ค่ะตรงร่องมันก็คือมี
โอเค นี่เลยครับ ดึงออกมาได้สุดเลยแล้วด้านในเราก็ ดันที่นอนตัวบนนี้ครับ
อยู่ข้างบนแล้ว
ดูชมพู่ขึ้นว่ากว้างไม่กว้างนะครับ อันนี้นั่งชันเข่านะ หัวยังเหลือเลย
นี่ค่ะ ถ้าพี่นิกนั่งก็ไม่ติด
ไม่ติด นี่ อันนี้นั่งตูดติดเบาะก็เหลือเป็นคืบเลยครับ เหลือเยอะเลยนะครับ แล้วตัวนี้กว้าง
ใช่ค่ะ
ลองนอนที่สุดไหม
เหลือเลย เนี่ยสุดแขนชมพู่เลยความยาวของคันนี้นะคะ
มาได้อีกนะขยับมาได้อีก
ให้มิมี่ดูว่ามันเหลือพื้นที่เยอะ
ใช่
แล้วก็กว้างเพราะว่าตู้หลังนี้ก็คือลูกค้าทำแบบทรงตรงขึ้น
ข้างตรง
ข้างตรงไม่ได้หักตามหัวรถ ข้างบนมันก็พื้นที่นอนมันก็จะกว้าง
ใช่
กว้างกว่า เย็นจังเลย
หน้าต่างตัวนี้ก็เปิดได้เลยนะครับ เปิดได้เลย
มีชั้นมุ้ง
เปิดมาจะเป็นมุ้งนะครับ
นี่ เห็นวิวข้างบน
แต่นี้เดี๋ยวเราปิดเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนแอร์ออก
ใช่
เดี๋ยวให้ลูกค้าขึ้นมาดูนะครับ
แล้วก็ภายในเราก็จะมีตัวไฟให้ด้วยนะคะ2ดวง เป็นไฟสีวอร์มไว้
แอร์ลงหน้าพอดีเลย
นอนมาทางนี้เย็นสบาย
โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันต่อครับ ไปดูออนิ่งต่อเลย มา
มายุ่ง
มาเดินมา
เดินยังไงก่อน <laughs> ต้องคลานค่ะ
ถ้าไม่ได้บิวนายก็คือมันจะไม่มีที่เหยียบ ถ้าบิวนายมันจะมีพวกโซฟาเราสามารถเหยียบสองชั้นได้
มันต้อง
เราก็ดันที่นอนเก็บเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ก็เนื้อที่ก็กว้างเลย
ว่างตรงนี้เราก็สามารถนั่งเล่นได้นะคะ
นะครับ ใช่ป่ะ เดี๋ยวลงไปดูออนิ่งกัน
ต่อไปจะกางออนิ่งนะคะ ออนิ่งอันนี้เป็นออนิ่ง360องศานะคะ
ปลดตัวล็อกออกด้วยนะครับพี่ ข้างในมีตัวล็อก3จุดนะครับ แต่ถ้ามีลมถ้าพี่ลงขา พี่ต้องล้างเชือก เชือกจะมีให้อยู่ในกระเป๋าครับพี่มันพี่จะต้องคล้องรูนี้ครับ
ถ้ามีลม หรือว่าฝนตก
คล้องแล้วก็ดึงสมอลง ไม่ต้องคล้องเสานะพี่คล้องตรงหัวที่เขามีให้อ่ะมันจะมีอยู่ 3-4 ช่องนะครับ
นี่จะเป็นจุดยึดเชือก เวลาฝนตกหรือว่ามีลมใช้เชือกรั้งกับสมอบกได้เลย
ใช่ตรงนี้จะเป็นไฟครับพี่เส้นหัวเดียวนี้จะเป็นของรูขาหนูนะครับ เขาต้องลากสายไปส่วนตรงเนี้ย
รูเดียว
มันจะเป็นของฝั่งนี้มันจะมี3หัวแบบนี้ครับ
เป็นชุด
มันจะมี3รูแล้วก็ USB ผมทำไว้ให้ตรงนี้นะครับ
อันนี้พี่มด มันมี2ช่องพี่มดสามารถ เสียบ2อันได้เลย
เนี่ย อีกช่องหนึ่งของตัวนู้น
หรือถ้าไม่ได้ใช้ก็ใช้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้
ไฟพี่เปลี่ยนได้นะครับมันจะมีเปลี่ยนได้3สี เนี่ยครับ
พื้นที่จะยาวมาถึงข้างหน้ารถตรงนี้เลย
อ๋อ มันยืดได้
อย่างกว้าง
ยืดแล้วบิดครับ บิดล็อก ตรงนี้จะใช้ในกรณีฝนตกหนัก ที่เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ดันตรงนี้ขึ้น
ให้น้ำมันไหลค่ะ
มันจะช่วยทำให้ไม่ขังท้องช้าง น้ำจะถ่ายลงไปนะครับ แต่ถ้าไม่มีฝนเราก็ไม่ต้องเอาขึ้น
มีทุกก้าน มันจะมีทุกก้านเลย แล้วก็มี ส่วนตัวนี้ของเรามัน แข็งแรงมาก อลูมิเนียมหนางานพรีเมียมนะคะ
ซึ่งเราก็ใช้อยู่ตัวนี้แหละ
ใช่ ตัวผ้าก็งานพรีเมียมตัวหนา นี่นะคะ แล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือสปอตไลท์ ดวงเล็กของเรา2อันนี้นะคะ แล้วก็ ตัว
สปอตไลท์ยาว 42 นิ้ว
ไลท์ยาว ใช่
เอาไว้เปิดยามค่ำคืนเวลาเข้าป่านะครับ
ใช่แก
มันจะมีตัวล็อกอยู่ครับ
เป็นตัวล็อกหัวตู้ อันนี้เราใส่โชคไปให้ด้วยใช่ไหม
อาจจะมีโชคอยู่
ค่ะเกือบลืมไปแล้วก็คือตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนหน้าต่างบานหัวเก๋งด้วยนะคะ สามารถเปิดทะลุไปที่ข้างหลังได้นะชมพู่เนี่ยค่ะ ให้มันเชื่อม ให้หน้า กระจกหัวเก๋งเป็นบานสไลด์แล้วก็ เลื่อนเชื่อมต่อกับตัวข้างในได้เลยแบบนี้นะคะ นี้นะคะจะเป็นจุดเสียบpower plug อันนี้คือช่างซ่อนไว้ให้ลูกค้าจะได้ไม่ต้องโดนน้ำด้วย แล้วก็ด้านในอะค่ะ ตัว power plug เนี่ยเราจะมีเต้า ตัวนี้ให้ ลูกค้าให้ใส่เต้าด้วย ก็คือเป็นเต้าเสียบด้านในแบบนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์นะคะ ตำแหน่งนี้เลย สามารถเสียบไฟจากด้านนอก แล้วก็ใช้สายไฟเสียบใช้ในตู้ได้เลยนะคะ ไฟ 220 โวลต์ ส่วนแบตเตอรี่อันนี้นะคะ ก็คือเราอันนี้ใช้ระบบชาร์จไฟบ้านนะคะ ก็คือเรามีที่ชาร์จให้ลูกค้าด้วย ตัวนี้จะชาร์จไฟบ้านอย่างเดียวก็คือ ถ้าแบตหมดก็คือใช้ไฟ 220 โวลต์ชาร์จได้เลยนะคะ อันนี้น้องมินิ อันนี้พี่บิ๊ก <laughs> นี่น้องมินิสีแดง
เอาตัวล็อกออกทั้งหมดนะ ถ้าพี่ออกไม่ได้อะไรนะ
นี่
สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจสปอตไลท์ของแบรนด์ Light Fox นะคะ มีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคา พี่ๆสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้าน Lion Camper Thailand ได้เลยนะคะ รับประกันสินค้า 5 ปี ใช้กันยาวๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องความเท่และความสว่างต้องยกให้นี่เลยค่ะ Light Fox เซรั่มปลูกผม Neo Hair หยุดผมร่วงคืนผมหนาได้จริง ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องเจ็บตัว ใช้ได้ทั้งหญิงและชาย เป็นสารสกัดจากสมุนไพร ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง สนใจทักแชทหรือเบอร์โทรตามนี้ได้เลยค่ะ